สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Diamond Magic Tarot กับการทำนายดวงแบบไพ่ pick a card นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จหรือไม่ค่ะ ก็มีกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็เรามาเริ่มดูคำทำนายกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เรามาเปิดไพ่กันค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จไหม ตรงนี้มีปัญหาอุปสรรคแน่นอนค่ะ ในเรื่องของสิ่งที่คุณหวังนะ ถ้าหวังเรื่องการเงินการงานหรือความรักก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้จะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาให้แก้ไข ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องต่อสู้อุปสรรค เรียกว่า ต่อสู้อย่างมากมายเลยนะคะ แล้วตัวคุณเองก็จะท้อเหนื่อยนะ แต่ว่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งเหนื่อยค่ะ โอกาสสู่ความสำเร็จ สำเร็จในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักคุณจะสำเร็จนะ แต่ว่าเน้นว่าคุณจะต้องทำด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่ แล้วก็เป็นไปได้สิ่งที่ทำเนี่ยให้ทำแบบเงียบๆ ไม่ต้องเปิดเผย ไม่ต้องเรียกว่าทำแบบ ลับๆ ไม่ต้องแบบ โฆษณาว่า เอ้ย ฉันทำตัวนี้ ฉันทำอย่างนี้ ฉันทำเพื่อคนนี้ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณไม่ต้องพูด คุณทำแบบลับๆ เงียบๆไปนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าด้านความรักนะ มันก็จะเป็นอะไรแบบเงียบๆอะ แต่ว่า ให้ระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของความรักคนที่คุณหวังหรือหมายปอง เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่ามีคนรักอยู่แล้ว โดยที่คุณไม่รู้ให้ระวังการไปเป็นมือที่สามนะคะ หรือว่าระวังเรื่องความสัมพันธ์แบบ รักซ้อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ตรงนี้นะ ถ้าสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ ช่วงนี้ต่อสู้ไปก่อนนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการเงินมีโอกาสหมุนเงินคล่องนะ หรือว่าค้าขายก็จะค้าขายดีค้าขายคล่องแหละ แต่ว่า จะบอกว่าตรงนี้ค้าขายคล่องแต่ต้องพยายามเก็บเงินนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บเนี่ยตรงนี้คือเงินมีแต่รายจ่าย ช่วงนี้มีแต่รายจ่ายวุ่นวายไปหมดเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่เก็บไม่พยายามที่จะมัธยัสถ์นะ มันก็จะ ไม่ได้มีเงินก้อนไม่ได้มีเงินเก็บนะคะ ค่ะ ก็กองที่หนึ่งขอจบการทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ อืมไพ่บอกว่าถ้าคนที่ถามเรื่องความรักออกจะเศร้าสักนิดนึงนะ ด้านความรักอะค่ะ คือมันจะมีปัญหา ให้เรียกว่าระหองระแหงกันนะ คือถ้าคนหวังว่าเออแบบว่าจะได้รักกันไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็โอกาสด้านความรักมีน้อยนิดนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสผิดหวังนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ ความคุ้นคิดมากมายในเรื่องของความรักอะตัวคุณเองคือมันมีปัญหาเข้ามาแล้วก็สิ่งที่คุณหวังอาจจะไม่ได้สมหวังนะถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าทำนายตามไพ่นะคะเราตอบตรงๆนะส่วนถ้าคนหวังเรื่องการงานหรืออะไรค่ะมีโอกาสลาออกจากงานนะถ้าคนหวังว่าจะได้ไปทำงานต่างประเทศไหมมีโอกาสที่จะลาออกจากงานและไปทำงานต่างประเทศงานด้านต่างประเทศทุกรูปแบบมีความสำเร็จค่ะมีความอู้ฟู่มีความรุ่งเรืองนะคะคนที่คิดว่าจะ เรียกว่าทำธุรกิจหรือว่าทำงานนะคะคิดว่าจะไปทำงานต่างประเทศขยายธุรกิจไปต่างประเทศหรือติดต่อกับภาษาการ ต่างประเทศทุกรูปแบบนะคะตรงนี้คุณจะประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะตรงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะสามารถที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดว่าอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนสายงานอาชีพหนึ่งไปทำอีกอาชีพหนึ่งนะคะซึ่งจะประสบความสำเร็จมากกว่านะคะโดยรวมแล้วอะค่ะคนที่เลือกกองที่สองถ้าเป็นด้านการงานการเงินหรือว่าเป็นในเรื่องของการออกไปทำสิ่งใหม่ๆตรงนี้จะประสบความสำเร็จแล้วทำแล้วก็จะออกมาดีกว่าเดิมนะคะ แต่ขอให้คุณตั้งใจทำด้วยนะทำด้วยตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราค่ะถ้าเราตั้งใจทำทำให้ดีแล้วมันจะออกมาดีนะคะสำหรับเรื่องความรักเท่านั้นค่ะที่จะเป็นในเรื่องของความเสียใจนะคะอาจจะยังไม่ได้สมหวังในวันนี้แต่ ค่อยๆสู้ไปค่ะคือบางทีความรักอาจจะเป็นช่วงที่ว่าต้องมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวคุณเองก็ รู้อยู่แหละว่ามันมันมีปัญหาหรืออะไรหรืออะไรเล็กๆน้อยๆค่ะเข้ามาก็ทำให้อาจจะเป็นปัญหาตรงนี้เนาะก็ถ้ายังไงก็สู้ๆนะคะสำหรับคนที่มีความรักนะคะหรือว่าถามเรื่องความรักจะประสบความสำเร็จไหมนะคะ อย่าหมดหวังค่ะสุดท้ายก็จะสำเร็จนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะคะ กองที่สามคนถามเรื่องความรักความรักถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาทะเลาะกันหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าช่วงนี้ มีโอกาสที่จะห่างกันนะคะ ด้านความรักคนที่มีคู่หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วมีปัญหากันไปเลิกลากันไปหรือว่าห่างกันไปถามว่าเขาจะกลับมาไหมเขาจะกลับมาค่ะมีโอกาสกลับมาสูงนะคะเพียงแต่ว่าต้องรอคอยเวลา สามถึงหก เดือนนะเขาจะกลับมานะคะถ้าถามเรื่องคนที่มีเรียกว่าศึกษาดูใจช่วงนี้มองตากันอยู่หรือว่าช่วงที่ว่าได้พูดคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคู่ของคุณคุณมีโอกาสที่จะได้คู่ที่ดีมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่นะคะหรือว่าคนคนนี้เขาก็จะมาพร้อมกับเรียกว่าความรักความอุ่นให้คุณนะคะคุณมีโอกาสได้คู่ที่ดีนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสปฏิสัมพันธ์เรียกว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ สำหรับคนที่รอคอยเรื่องการเงินการงานนะ คนรอคอยเรื่องการเงินช่วงนี้มีโอกาสได้ทรัพย์สินทางการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้บ้าน ได้รถ ได้มรดกตกทอด ได้ที่ดิน คนหวังเรื่องบ้านได้บ้าน คนหวังเรื่องรถได้รถ คนหวังเรื่องการเงินอะไรก็แล้วแต่ได้ค่ะ คืออันนี้ทำนายตามไพ่นะคะ ไพ่บอกว่าได้นะ แต่ว่าตัวตัวคุณเองเนี่ยอาจจะบอกว่าจะได้จากทางไหน อันนี้เราไม่ทราบค่ะ ได้เราทราบแต่ว่าไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินมรดกที่ดิน โอกาสที่จะได้ในเรื่องของเกี่ยวกับ เรียกว่าทรัพย์สินที่มันเข้ามาโชคลาภต่างๆนะคะ จะเข้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนของ Six of Pentacles นะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าให้ระวังเรื่องของคนยืมเงินนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีคนยืมเงินไปถามว่าจะได้เงินคืนไหม ตรงนี้คุณจะได้เงินคืนแน่นอนค่ะ เขาจะนำเงินมาคืนมาคืนคุณนะคะ ก็สู้ๆนะคะ สำหรับคนที่เรียกว่ารอคอยเวลาในเรื่องของความรักนะ ก็ช่วงนี้ผ่านพ้นไปให้ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับชาวกองที่สาม ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ เรามาเปิดไพ่กันนะคะ กองที่สี่นะคะ ถ้าถามว่าสิ่งที่คุณหวังจะสมหวังหรือไม่นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ การงานตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นงานที่ติดต่อกับชาวต่างชาติ ต่างภาษาต่างจังหวัด หรือว่าการที่ต้องเดินทางงานที่มันจะต้องเดินทางบ่อยๆอะค่ะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ มันจะได้ผลดีนะคะ ในสิ่งที่คุณคิดก็คือจะประสบความสำเร็จแหละนะคะ ส่วนงานที่ถ้าเป็นงานข้าราชการหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ รัฐวิสาหกิจ หรือว่างานที่เกี่ยวกับการปกครองการบริหารหรืออะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้ถามว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม ตรงนี้มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคดีความก็มีโอกาสชนะคดีความนะ ในเรื่องของอ่าเรียกว่าการเงินนะคะ การเงินช่วงนี้นะคะ ถ้าคนถามถึงเรื่องการเงินนะ การเงินช่วงนี้ค่ะ ชีวิตคุณจะ ประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ จากไพ่ไทยว่าจะได้เงินก้อนใหญ่นะ แล้วก็การค้าขายมีกำไรโชคลาภ การเงินดีมากค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ เป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจนะ ในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นในเรื่องของความผิดหวังเสียใจ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องเป็นการพักไปก่อน แล้วก็ไปมุ่งเรื่องงาน เรื่องความ เรียกว่าเรื่องการเงินเรื่องอย่างอื่นนะ มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะได้คู่ต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นนะ โดยรวมนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามชมกองที่สี่นะคะ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ